สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์ล่ะครับวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่ครับ ครับทางช่องเชียงยากามีแนวทางครับเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะครับ เป็นลาวครับชุดนี้เป็นลาวของเก๋ใหญ่ครับ เก๋ใหญ่เมืองทอง ครับสำหรับตัวเลข ครับก่อนที่เขาไปเบิ่งเนาะครับเนาะมาเบิ่งงวดที่แล้วก่อนครับงวดที่ผ่านมาของเพิ่นก็ถือว่ามางามครับ ก็คือสิมีผู้โชคผู้หมานอยู่ล่ะครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นงามอีหลีครับ ก็ถือว่าเป๊ะๆล่ะครับถือว่าเข้าตรงๆล่ะครับ ครับก็ งวดวันที่ยี่สิบสองเป็นวันพุธล่ะครับ ทางเกียร์ใหญ่เพิ่นให้รูดไปที่สี่กับสามครับเลขที่ออกเนาะครับเนาะลืมบอกครับ เลขที่ออกกับ สี่สาม สี่สามหกหนึ่งครับ ก็เลขล่างก็เป็น สี่สามล่ะครับ ก็ของเพิ่นก็มาเต็มๆล่ะครับสี่สามครับ สำหรับเลขวิ่นก็มาสาม มาสี่ หนึ่งก็มาครับหกหนึ่งนาะครับเนาะอันนี้มันเป็นสองหนึ่งซะครับก็สั่นก็สิเข้าสามตัวโต๊ดพุ่นล่ะครับสี่ตัวโต๊ดครับ ก็สี่กับสามก็มาครับกอดข้อกันมาเลยครับสี่กับสาม อันนี้เป็นงวดที่แล้วครับงวดงวดที่แล้วนะครับเด้อครับ ก็ถือว่ามางามครับ สามสี่สอง เลขที่ออกสาม เลขสามตัวก็เป็นสามหกหนึ่ง สามหกหนึ่งครับ ก็ถือว่าโอเคครับตัวกลมพร้อมครับแตกตัวเจาะพร้อมครับ เข้าตัวเจาะเลยครับ ค่ะเพิ่นให้มากกับมีหนึ่งสี่ หนึ่งสี่สองสี่สอง สี่สองสี่สามตัวกลมครับ กับหนึ่งสามสามแปดสามสองนะครับ เลขสามตัวหลุดนะครับเนาะครับสามตัวหลุด ครับ แปด แปดสามแปด สามสี่สองครับอันนี้เป็นเลขสามตัวครับ ครับถือว่างามครับ ตัวเลขของเก๋ใหญ่เมืองทองครับ เอาไปมาตอนมาฝาก เอฟ ซี งวดที่แล้วครับ อันนี้เป็นงวดที่แล้วนะครับเด้อครับงวดวันพุธครับ เอาสำหรับวันศุกร์ ที่ยี่สิบสี่เพิ่นก็ให้มาแล้วครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ ก็บ่หลายตัวครับ มีแต่ตัวงามแหละครับสวยๆงามๆครับเอามาตอนมาฝากนะครับเด้อครับ สำหรับผู้มักครับ สำหรับ เอฟ ซี ผู้ใดมัก ในทางตัวเลขของลาวพัฒนาครับ เพราะว่าลาวว่าไทยครับ สำหรับตัวเลขของเก๋ใหญ่เนาะครับเนาะครับเข้ามาตรงๆแล้วครับ ถือว่าผ่านครับ ลาวพัฒนา เป็นลาวพัฒนา ลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่วันศุกร์ครับ ศุกร์ที่ยี่สิบสี่นะครับเนาะครับเอา มกราคม หก หกแปดครับ ครับสำหรับตัวเลขครับมาเบิ่งตัวเลขรูดครับ เลขวิ่งเลขรูด ของเก๋ใหญ่ครับ เก๋ใหญ่รูดไปที่ เก้าตัวเดียวครับ เก้าตัวเดียวครับสำหรับเลขเอาไปจับคู่นะครับเด้อครับอันนี้เป็นเลขวินครับ เจ็ด แปด เก้าศูนย์ ครับ เพิ่นก็จับเก้ามาตัวเดียวครับสำหรับเลขสี่ตัวของเพิ่นอันนี้เป็นเลขวินครับ เอาวิน ก็สำหรับจับคู่กับหกคู่คือเก่าล่ะครับบนล่างว่าไปนะครับเด้อครับ เลขจับคู่ครับก็มีเก้าสอง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าสองเก้าสี่เก้าหก ครับอันนี้เลข เก้าอย่างเดียวครับรูดเก้าอย่างเดียว ครับเดี๋ยวเพิ่นก็กลมเด่นให้เบิ่งนะครับ ตัวใดเพิ่น ของเพิ่นเนาะครับเนาะครับ เก้าเจ็ด ตัวนี้ก็สิเป็นเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งครับ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ ครับเก้าสี่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งครับอันนี้เป็นเลข เลขสองตัวครับ สองตัวบนล่างครับอันนี้เลขสองตัวบนล่างครับชุดนี้ครับเจใหญ่ จับรูดไปที่เก้าตัวเดียวครับ มีเก้าตัวเดียว เลขสามตัวมันจับตัวนี้แหละครับ เจ็ด แปด แปดกับเก้าครับเจ็ดแปดเก้า หรือสิกลับเป็นเจ็ดเก้าก็ได้จับเล่นครับจับเล่นหกประตูก็ได้ครับ เจ็ด เก้า ศูนย์ ครับชุดนี้แตกสามตัวครับบัดนี้ครับเพิ่นว่า ครับเข้าสามตัวไปเลยเพิ่นว่าชุดนี้ ของเจใหญ่ครับเจใหญ่เมืองทอง เก๋ใหญ่ เป็นลาวนะครับเด้อครับลาว ลาวพัฒนาล่ะครับ เมืองทอง ครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับเอามาเบิ่งตัวกบตัวเด่นของเพิ่นครับ งวดที่แล้วเพิ่นก็หายไปแล้วครับ ครับคือสิมีผู้โชคผู้หมานอยู่ละครับ ครับสำหรับเลขรูดรูดเก้าตัวเดียวครับรูด รูดไปเก้าตัวเดียวครับ จับเอาเลยครับนี่เลขวิ่นของเพิ่นนี่ครับ เก้าศูนย์ก็มีครับ เพิ่นกลมเด่นไปที่เก้าหนึ่งครับ เก้าหนึ่ง ตัวร่องนี่เก้าศูนย์นะครับนี่ของเพิ่นนี่อยู่นี่เป็นเป็นตัวร่องเอาครับ ร่องไว้ครับร่องไว้ สามตัวเก่งๆแหละครับสามตัวครับสามตัวแตกเพิ่นว่างวดนี่ครับชุดนี้ ครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับสองทุ่ม สองทุ่มครึ่งครับสองทุ่มครึ่ง ครับนี่เป็นเลขลาวพัฒนาล่ะครับลาวพัฒนาเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี ครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นำแน่ครับกดติดตามไว้นำครับเพื่อสิบ่ได้พลาดตัวเลขลาวเนาะครับเนาะครับ ทางช่องเสียงยาพาเลาะนะครับเด้อครับ ผมมาตอนมาฝาก เอฟ ซี เป็นประจำจันทร์พุธศุกร์ครับ ยกเว้นเสาร์อาทิตย์เนาะครับเนาะครับ ครับนี่เป็นตัวเลข หลุดไปครับ หลุดไปที่เก้าครับ เก้านี่ไปทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อครับบนล่างว่าไปครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์อันนี้เป็นเลขวิ่นของเพิ่นเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เก้าสองเก้าสี่เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าศูนย์เก้าเก้าหนึ่งแหละครับ มักจับเรียนกับจับเรียนครับ ครับสำหรับผู้มักนะครับเด้อครับผู้ละบาทสองบาทครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงครับเลขคณิตคิดได้ใจครับ อย่าไปอีหยังมากมายครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับเอามาตอนมาฝาก ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลครับอยู่เมืองนอกเมืองหน้าก็ว่าไปเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแหละครับทางช่องก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องแหละครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับสุขๆมันๆลำๆรวยๆเฮงๆปังๆครับพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ